Good morning, everybody. My name is ธนิตา พรมเมือง Nickname is น้องนิต้า My school name is บ้านกอกหนองผือสกุล ตำบลหนองบัว อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม My teacher name is มีสีกนวัฒน์กนแวงน้อย I'm มีสีเพนสีปุริมาศักดิ์ My director name is Mr. สำเร็จรักษาเข้ม สวัสดีค่ะ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพอย่างสูง วันนี้หนูและเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาวกอกหนองผือมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่านให้เกียรติมาเยี่ยมชมโรงเรียนของพวกหนู โรงเรียนของพวกหนูเปิดเรียนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ค่ะสำหรับนักเรียนชั้นอนุบาล 1 มีทั้งหมด 15 คนค่ะ เป็นผู้ชาย 5 คนค่ะ นักเรียนหญิง 10 คนค่ะสำหรับนักเรียนชั้นอนุบาล 2 มีทั้งหมด 21 คนค่ะ เป็นนักเรียนชาย 10 คนค่ะ นักเรียนหญิง 21 คนค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพอย่างสูง มื้อนี้หมู่หนูดีใจหลายๆ ที่ท่านให้เกียรติมาเยี่ยมชมโรงเรียนของหมู่หนู โรงเรียนของหมู่หนูตั้งอยู่ริมลำน้ำซีกินดีน้ำสูง ป่ากุมฮ้องคือแขแก้งหาง ป่านางบอนคือขางฟ้าลั่น จักจั่นฮ้องคือของหลวงพ่อดำ เคยได้ยินบ่น้อค่ะ เป็นจั่งใดน้อค่ะ มามื้อนี้ประทับใจหยังแหน่บ่น้อค่ะ คันหมู่หนูเฮ็ดหยังบ่ถูกอกถูกใจก็ขอโทษขออภัยแหน่เด้อค่ะ แต่คันเห็นว่าหมู่หนูเป็นเด็กดี มีความรู้ความสามารถ เป็นเด็กน่ารักก็ขอคะแนนให้หมู่หนูหลายๆ แหน่เด้อค่ะ Thank you very much ขอบพระคุณมากๆ ค่ะ